กระแต ศุภักษร อวดรถป้ายแดง สามีเปย์ให้หนักมาก ทำโฟกัสเลขทะเบียน ส่องความหวานของคุณแม่ลูกสองอย่างกระแต ศุภักษรกับสามี หลุยอาทิตย์ ที่บอกเลยว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย โดยเฉพาะสามีที่จัดเซอร์ไพรส์ให้ภรรยาคนสวยอยู่ตลอด อย่างล่าสุดที่ดูเหมือนว่าหลุยอาทิตย์จะจัดของขวัญชิ้นใหม่ให้ภรรยาอีกแล้ว โดยทางด้านกระแต ศุภักษรที่ได้โพสต์แคปชั่นขอบคุณสามีสุดที่รักไว้ว่า 9/10/2566 ขอบคุณนะคะ หลังจากเพิ่งได้รับรถคันใหม่ป้ายแดง คันสวยและใหญ่มากมาจอดถึงหน้าบ้าน รถคันนี้เหมาะกับเป็นรถที่ใช้สำหรับครอบครัวสุดๆ สวยมากจนทำใครหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากได้ไปด้วยเลย และงานนี้ก็อดโฟกัสเลขทะเบียนรถป้ายแดงไม่ได้จริงๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ